เริ่มต้นเข้าสู่ครึ่งทางซีซั่นหลัง เป็นนัดต้นเดือนกรกฎาคม ฟอนตาเล่และเจเจองานยาก ไปกันก่อนที่คู่แรก คอนซาโดเรซัปโปโร ต้นสังกัดของสุปโชค ต้องไปเยือนเกียวโตซังงะ ถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และเวลาเดียวกันทีมลุ้นแชมป์คาชิมะแอนเลอร์สต้องออกไปเยือนทีมม้ามืดมีลุ้นแย่งแชมป์อย่างคาชิวะเรโซ ถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ขยับเวลามาอีกนิดมีบิ๊กแมตช์เจและฟอนตาเล่ที่กำลังลุ้นแชมป์บุกไปเยือนทีมแกร่งเหนียวแน่นเซเรโซโอซาก้าถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ขณะที่อีกทีมลุ้นแชมป์อย่าง เอฟ มารินอสต้องออกไปเยือนชิมิสึเอสพาวส์ที่ต้องการ สาม แต้มเพื่อความอยู่รอด ถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ร่วมส่งแรงใจเชียร์นักเตะไทยลงบู๊สู้ศึก JLeague สองพันยี่สิบสอง ถ่ายทอดสดตรงจากญี่ปุ่นที่ YouTube และ Facebook ของ Siamsport